ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับนี่เราทำตัวเช็คซ่อมแอร์ DAIKIN INVERTER นะครับ มีปัญหาลูกค้าเปิดทำงานบ้างไม่ทำบ้าง ล่าสุดก็ให้ช่างมาเช็คก็มาปิดเบรกเกอร์ เปิดก็ใช้ได้ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อาการล่าสุดเช็คโค้ดก็มี H6 เนาะ แล้วเปิดไปนานก็จะขึ้น L5 นะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะ เป็นนี่นะ15,000 BTU นะ รุ่นก็คอยเย็นก็ FTKD 15 FV2S นะครับ คอยร้อนก็ RKD 15 FV2S นะครับกระแสไฟก็ 5.52 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆ R22 นะเท่าที่เห็นนะครับ ตามที่เพจบอก รุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่อึดทนนะ แกะมาแล้วครับ ฝานี่มัน เอ๊ะนี่มันฝาปิดดัดแปลงป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ติมต้องเป็นฝาปิดตายนะ มันทำไมมันแตกเงี้ย ไอ้นี่มันเอาแฟร์มาใส่นะ ตัวนี้ต้องมีปิดน้ำยานะครับ ดูนะครับตัวนี้LED กระพริบอยู่นะครับ เปิดอยู่ไม่ได้ใช้แนะนำรุ่นนี้รุ่นเก่าให้ปิดเบรกเกอร์นะครับ สายเมนก็ค่อนจะสายใหญ่นะ สาย6ด้วยซ้ำ จับกระแสก่อนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง H6 ด้วย L5 นี่เมนบอร์ดนะ ตอนนี้จับกระแสตั้ง 2 แอมป์อยู่ที่ 0.21 นะครับ วันที่เปิดแอร์ครับ LED ก็ยังกระพริบนะครับ ก็คือบอร์ดสื่อสารกันได้ บอร์ด on นะครับ ลมหมุน 1 แอมป์ แล้วตัดไปแล้วเหรอ ตัดครับ โอเค ตัดแล้ว แป๊บเดียวเอง ตัดไปแล้วนะครับ สักพักน่าจะทำต่อมั้ง น่าจะ L5 มากกว่าครับ เดี๋ยววัดแรงไฟดูกันปีแล้วครับรุ่นนี้อึดทนสุดแล้ว เช็คไฟ210โวลต์กันนะตั้ง AC นะครับ ไฟก็มา225 26โวลต์นะครับ ไฟก็โอเคนะ ไฟสื่อสาร วัด2กับ3ก็สวิงนะครับ20ถึง30 33โวลต์เท่าที่เห็นนะสวิงก็สื่อสารได้ เดี๋ยวขอแกะดูเมนบอร์ด ด้านในนะครับ ปล่อยไว้ก็จะทำงานต่อนะครับสักพักก็ คืออาการนี้มันคอมไม่ทำงานนะก็จะสั่งตัดนะครับ โอเค วานปิดเบรกเกอร์นะครับปิดแอร์ปิดเบรกเกอร์ก่อน แกะฝานะครับรุ่นนี้จะมียึดนี่นะ เป็น power module ตัวใหญ่นะตัวนี้รุ่นนี้ แกะฝานะครับ ดูแผงเมนบอร์ดนิดนึงนะครับมีจิ้งจกอะไรไหมนะครับ ก็ไม่มีนะ เผื่อมีจิ้งจกเข้านะครับ โอเคดูแล้วเป็นบอร์ดที่เป็น power module พัดลมหมุนปกตินะครับ การนี้ก็ L5 นะครับ L5 ตัว power module มีปัญหา บอร์ดนี้น่าจะดีครับบอร์ดนี้ บอร์ด oscillator น่าจะดีนะตัวนี้ เพราะว่าหลอดไฟ LED กระพริบอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยว แจ้งราคาลูกค้ากัน โอเคครับก็เสนอราคาลูกค้าแล้วก็ เบิกตังมัดจำเบิกตังมัดจำเก็บค่าเดินทางมาตรวจเช็คนะครับค่ามัดจำอะไรเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้ต้องจ่ายตังก่อนนะครับเขาถึงจะ ร้านถึงจะสั่งให้ไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนสั่งปากเปล่าได้ทุกวันนี้สั่งปากเปล่าไม่ได้ ต้องจ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับทุกร้านนะครับ <laughs> ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เขาไม่รับสั่งนะครับอย่างนี้ต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นถึงจะสั่งให้ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ